ยาเสพติดนี่เป็นสิ่งที่นำสู่ความหายนะชีวิตและครอบครัวและสังคมของเขา มนุษย์เป็นมนุษย์อยู่ได้เพราะรู้จักคิดการรู้จักคิดทำให้รู้จักอัลลอฮ์ยาเสพติดทำลายความคิดจึงทำให้ไม่รู้จักอัลลอฮ์และไม่สามารถรักษาคุณค่าของความเป็นมนุษย์ไว้ได้
Jadi bila kita letak bila kita lah. Mana dia? Ya. Kata lapan hari apa letak.
จิตอาสาก็เลยในครั้งนี้ได้มา มาให้ความรู้แก่ๆน้องๆเพื่อจะให้น้องมีความรู้ทางด้านในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน ของเราก็เลยก็มีการจัดค่ายจูเนียร์เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยทาง ทาง ทางผู้ใหญ่และก็ทาง โต๊ะอิหมัมได้ร้องขอจิตอาสาก็เลยจัดค่ายจูเนียร์วันในในวันนี้
การที่เราจะจัดค่ายญาลันนันบารูจูเนียร์นี้ก็เพื่อ แนะนำและก็ปลูกฝัง วิธีการป้องกันคือเราจะสอน เกี่ยวกับ ยาเสพติดนี่ก็คือให้เขาเกลียด ให้เขาเกลียดยาเสพติด
ก็ได้สอนให้ความรู้น้องๆในการ ในการโทษยาเสพติดเป็นยังไง ให้ความรู้แก่น้องๆเพื่อป้องกัน แนวทางที่จะ ที่จะให้พ้นกับยาเสพติด
ก็คือจิตอาสาที่ผ่านการอบรม ที่โรงเรียนญาลันนันบารูที่ค่ายสิรินธรมาแล้วก็กลับมาจะให้ลูกหลาน เพื่อเกลียดยาเสพติดแล้วก็วิธีป้องกันอะไรก็ การรับสมัคร คือรับสมัครสมาชิกครัวเรือนรับสมัคร เยาวชนที่จะมาเข้าค่ายเนี่ยก็คือจิตอาสาล้วนๆเลยครับ
มีความภูมิใจมาก ที่ที่เราได้มาเป็นจิตอาสาถ้าไม่เป็นจิตอาสาก็เลยมันไม่มีทางในการในการแก้ไขปัญหา
นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนและก็พ่อแม่พี่น้องของหมู่สองบ้านลาแปนะครับตรงนี้ซึ่งได้มีการจัดกิจกรรมอบรมญาลันนันบารูจูเนียร์ให้กับน้องๆเยาวชนในตำบลบงโงนะครับซึ่งตรงนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองจากผู้นำศาสนาแล้วก็จากผู้ปกครองเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็รวมทั้งจิตอาสานะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ สังเกตเห็นได้ว่าทุกคนให้ความร่วมมือ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาให้กับยาเสพติดกับบุตรหลานของตนเองนะครับ
เพื่อชีวิตสุขได้นานๆนั่นคือความฝันของเราทุกคน โครงการญาลันนันบารู คือประตูทางสายใหม่ ให้ความ